สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจะมาแนะนำน้องมาแนะนำอะไรคะ น้องมาแนะนำโต๊ะ โต๊ะทำงานค่ะ โต๊ะทำงานหรือโต๊ะ เขียนหนังสือก็ได้นะครับ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่1 เมตรครับ หน้ากว้าง 60 เซนติเมตร นี่ครับจะมีลิ้นชัก ด้านข้างสอง ตรงกลาง หนึ่ง แล้วก็เก้าอี้ หนึ่งตัวครับ ชุดนี้ราคา 2,900 บาทครับ 2,900 บาท โต๊ะทำงานพร้อมเก้าอี้นั่ง สบายสบาย เอาไปใช้ทำงาน วางโน้ตบุ๊ก เป็นโต๊ะทำการบ้านก็ได้ครับ เป็นโต๊ะเคาน์เตอร์ร้านค้า มีกุญแจล็อกเก็บของ เก็บเงินได้ bye bye หน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ